แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมารังควานอามวย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย หอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย
แจ็คมาถึงร้อง oh my god เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอด
เอ่อผมว่ายน้ำไม่เป็น
กากอยยิ้มหัวเราะสะใจ เจ้าหญิงเชิดหยิกถอนหายใจ ไล่คาวบอยหนุ่มรีบกลับไป แจ็คเดินกลับพร้อมความปราชัย
ไม่อยู่ อะไรกันเนี่ย